Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. อวยพรยายก่อนลูก ขอให้ยายสุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆ อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆ อายุยืนหมื่นๆปีเลยค่ะ
วันเกิดยายติ๋วปีนี้ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนปังๆนะคะคำอธิษฐานของยายติ๋วขอให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุข อยู่รอดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ เงินไหลนองทองไหลมาจ้า มาจ้ะมา มาเด้อมากินปิ้งย่างน้ำย่ายจ้าวันเกิดยายติ๋ว
ไม่ไม่นั่นไม่นั่นแม่ เออ ไม่นั่นละ
มีข้าวจีน้ำเด้อจ้าเด้อพิซซ่าอีสานจ้าข้าวจีทาไข่นะคะ อืมแล้วก็เห็ด เห็ดพันหมูจ้าหมูแพงพันหน่อยๆเอาแต่เห็ดหลายๆเนาะจ้ะเนาะ
อันนี้ออกค่ะ
อืมแล้วก็เมนูยายติ๋วอยากกินแล้วจะได้เล็บมือนางย่างจ้ะ
เอาเค้กออกก่อนค่ะ
ลุงย่างปีกย่างจ้า มามามากินน้ำกันเด้อพี่น้อง วันที่ ยี่สิบสี่ มกรานะคะ เต็มหกสิบคักแน่เด้อจ้ะเด้อ
อุ้ยอุ้ยมันดัง
มาค่ะมา ยำวุ้นเส้นจ้ะฝีมือเจอูนะคะ อันนี้ฝีมือพ่อน้องข้าวจ้ะหมักนะคะ เครื่องหมักข้าวจี้ฝีมือยายติ๋วจ้า แล้วก็ย่างไส้หมูตันนะคะ ไส้อ่อนหมูค่ะมา มากินย่างกุ้งย่างหยังน้ำกันนี่ละจ้า มาค่ะมาแซ่บๆน้ำกันเด้อ อุ้ยเล็บมือหน้ากำลังเป็นตาแซ่บเลยจ้ะ เออมามามาย่างน้ำกันจ้ะ ปิ้งย่างปิ้งย่าง
หมูจิ๋วอร่อยมาก
ย่างช่วยกันย่างช่วยกัน ย่างกินอยู่ในบ้านจ้ะ มือนี้ยายติ๋วกับหมุนเคฟจ้ะแจกเด็กๆนะคะเด้อ มาเอาน้ำกันเด้อ หมุนเคฟต้องไปเพ่นไปวัดน้ำจ้ะ
อันนี้มาไว้ทำไมเราอย่างเด็กให้เราเอาลงเนี่ย อย่าลืมไปเบิ่งใส่เด้อ
มานะคะ
ได้
มากินด้วยกันเด้อค่ะเด้อยายติ๋วก็ต้องนั่งซ้อนยายทีเด้อว่าสันนั่งบ่ได้ค่ะเออยายติ๋วถนัดทางนี้นะคะ
มาเบิ่ง
มันกินหมูปิ้งด้วยกันค่ะหมูจิ๋ว
ใครจะเอาข้าวจี่อีกไหมคะ
หนูยังค่ะ
จ้าเอาไหมเอาไหมเอาไหม
ยัง
นี่อยากจะไหม้นิดนึงยายจะกิน
อร่อยมาก
อืม
ชิม
ก็กินแล้วไม้หนึ่งที่หนูทำหลงจริงเนาะ
อืม
อ๋อ
ไก่ไก่
ฉีกออกเลย
ไข่ห้าลูกค่ะข้าวเหนียวกระติบหนึ่ง
พอแล้ว เห็นไหม
เอาอีกนิดนึงค่ะ ที่เหลือของดาดีหมดเลย อยากได้หนัง
มีหนังมันไม่รู้
ไหนอ่ะ
ไม่มีโอไก่ไม่ค่อยมีหนังหรอก
ลองพลิกด้านแล้วจะเจอหนังไก่
หนัง
มาเด้อค่ะเด้อแซ่บๆน้ำกันปิดยังล่ะ
ยัง
อ้าวเอาสักสิบนาทีก็พอให้พี่น้องมาสลองน้ำกันอ่า
นี่ค่ะ อันนี้เขาเรียกหมูแคะนะคะ ไม่ใช่หมูปิ้งจิ๋ว
เอาของจีมาจากโต
เขาเรียกสั้นๆว่าหมูแคะนะอันเนี้ย
เดี๋ยวเอาอันไม้มันห่อน
อึ๊บเห็นไหมปีกไก่ใหญ่ๆเลยหมูแพงแล้วก็กินไก่ค่ะ
เท เสียบปลั๊กตรงร้านเซฟน่ะ ตรงถังน้ำแข็งอ่ะ
กินไก่กินกุ้งนะคะ
มันหนู
มันมืดแล้ว
มันหนูว่าอยู่ในควันเลย
นี่นี่เสียบตรงนี้
มันหนูว่าอยู่ในควันเลย ควันมันสูงมาก มันถึงไฟเลย
ไก่อย่าเพิ่งย่างคนใดแล้วเหลือเลยมักไว้ให้ไว้ย่างไว้อบมือหนาก็เลย
มันก็
นี่ละย่างซ้ำนี่ละแล้วก็ย่างเห็ดเนี่ยซุ่มเห็ดเนี่ยซุ่มอยากกินย่างเห็ดเนี่ยเล็บมือนางนะคะเล็บมือนางย่างจ้า
ยายติ๋วคะถ้ากุ้งสุกสักตัวแล้วเอาให้หนูหน่อยนะคะ
ค่ะ
มักกินกุ้ง
อืม
ไปไหน
ถ้าบ่คือพอยังผ่านบ่ซื้อได้กุ้ง
โอ้บุญบุญวันเกิดยายติ๋วน้องผ้าเป็นคนอยากเด้อ
เอาน้องภาพไปกิน
อาหารตามสั่งของน้องผ้าเด้อแต่ว่าเมนูเล็บมือนางนี่มันยายเมนูยายติ๋วเด้อคืออยากบ่ได้แคะโดนละจ้ะ
หนูชอบกินกุ้ง ตัวนี้มันส้มแล้วแต่ว่าต้องรออีกนิดนึง
ไข่ จ้ะ
ลุงแอร์หรือเปล่า
วัด เอากินข้าวตะเว้นเนาะ
วันเกิดยายติ๋วค่ะ
วันเกิดยายติ๋ว อวยพรมาเถาจ้ะเนี่ย
ไว้เด้ออัดวิดีโออยู่นะ
มามา เล็บมือนั่งย่างเล็บมือนั่ง
นี่
หมูมันแพงหมูมันแพง
สวัสดีค่ะลุงแอ๋ยัง
สวัสดีค่ะ
ระวังไม้จิ้มตาหนู
หนูมีหมูจิ๋วหมูจิ๋ว Daddy
มาเด้อพี่แอ๋กินยำฝีมือพี่โอล่ะ
ยำปูยำยำวุ้นเส้นใส่เล็บมือนาง
มีอันนี้น้ำเอาเอามาแอ๋มีอันนี้น้ำ เห็ดหมูพันเห็ด
Daddy
อ่าหมูพันเห็ด
อ่า
ย่าง
ข้าวจี่
แล้วก็ไก่
งานเบิร์ดเดย์โควิดน่ะบ่มีคนกินเบียร์น้ำ
มักไก่
ยังคือพ่ออยู่แต่ปีก่อนบ่ปีใหม่ตั้งแต่สองสามปี
มาจ้ะมาเขาจี้
ป้อน
ที่แล้ว
ด้วยเขา
เอาหนู
บ่นั่ง
จี้
ป้อน
กินเบียร์กันบ่ได้กินอีกจักเทื่อ โควิดเนาะ
ปิดตะเค
อ่า
โดนละ
บอโอมิครอนมันติดไว้สงกรานต์นี้ก็บ่มีอีกดอกปีนี้
ยายจิ๋วก็จะขอจบคลิปเนาะค่ะเนาะ จะขอฉลองกันด้วยครอบครัวของเฮาจ้ะ
ปลอดภัยไว้ก่อน ถ้าเขามีวัคซีนปีละเข็มก่อน
ขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนนะคะบ๊ายบายจ้าเลิฟทุกคนจ้า
ค่อยมา